และนี่ก็คือpakrahmatmamatหรือว่า Pensahur จาก Italian Brainrot มันเป็นปีศาจดินสอที่ชอบกินเด็กๆเป็นอาหาร และมันก็ได้ออกอาละวาดบุกถล่มเมือง แล้วพี่เจฟลีจะถูกมันจับกินหรือไม่ ก่อนรับชมคลิปขอกำลังใจให้กับพี่เจฟลีคนละหนึ่งไลค์และหนึ่งติดตาม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
รถโรงเรียนมาแล้วครับรถโรงเรียนมาแล้วน้องๆหนูๆคนไหนจะไปโรงเรียนเตรียมขึ้นรถได้เลยนะครับรถรับส่งมาถึงแล้วเตรียมพร้อมได้เลยนะครับ เฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกแปลกๆจังเลยทำไมไม่มีเด็กสักคนเลยเนี่ยไม่ไปโรงเรียนกันหรือไงอ๋อรถบัสมาพอดีเลยเออเออหวัดดีครับมีเด็กจะไปโรงเรียนไหมครับเนี่ยมีเด็กจะไปโรงเรียนไหมเอ่ยอ๋อวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไงครับลุงโอ้โห ไม่รู้วันเลยเหรอเนี่ยวันนี้เด็กหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนอ้าวไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเนี่ยโอ้โห ฉันแก่แล้วสงสัยฉันหลงหลงลืมแน่เลยเออแล้วจะไปด้วยไหมครับเออโทษทีผมว่าจะไปแต่ว่าผมไม่ไปดีกว่าดูจากสภาพรถของลุงแล้วน่าจะไม่ถึงนะโอ้โหมาดูถูกกันอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยไปก็ได้ไม่มีเด็กเลยวันนี้ พอฉันแก่แล้วก็หลงหลงลืมลืมแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ลูกค้าสักคนเลยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยไปจ่ายค่ารถของฉันเออเดี๋ยวอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เอ๊ะ ใครมานอนอยู่ในน้ำทำไมนอนนิ่งขนาดนั้นล่ะเนี่ยแล้วยังมีชีวิตอยู่ไหมเอ่ยเอ๊ะขอลงไปดูสักหน่อยละกันเอ๊ะอะไรวะเนี่ยอยู่ตรงนี้เอ๊ะเออเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีหน้าตาด้วยแล้วก็มันมีแขนมีขาใส่รองเท้าเอ้ยมันเหมือนกับคนเลยแต่ว่าร่างกายของมันมันไม่ใช่คนนี่นะบ้าไปแล้วฉันเจอตัวอะไรก็ไม่รู้มานอนตายอยู่ที่ทะเล ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วแหละเออไปกันไปกัน
เฮ้พวกเราดูนี่สิ ฉันเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อะฉันขับรถมากับแฟนฉันนึกว่าท่อนไม้ทีแรก แต่ว่าดูไปแล้วมันไม่เหมือนกับท่อนไม้เลยดูสิ มันมีหน้ามีตาแล้วแล้วก็มีฟันด้วย โอ้ยมันมันน่ากลัวมากๆเลย แถมมันมีอาวุธเป็นไม้ด้วย
เออนั่นน่ะสิทีแรกฉันก็นึกว่าไปท่อนไม้อยู่กลางถนนที่ไหนได้ไม่ไม่ใช่นี่หนามันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูเหมือนว่ามันน่าจะมานอนตายที่นี่มากกว่าแต่ร่างกายของมันก็ดูน่ากลัวมากๆเลยนะงั้นก็ช่วยกันแจ้งตำรวจหน่อยละกันนะ ฉันจะต้องรีบไปแจ้งตำรวจฉันเจอตัวอะไรก็ไม่รู้คนน่ากลัวไปเออเดี๋ยวด้านหน้าของฉันทำไมผู้คนเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวผู้คนเขากำลังดูอะไรกันเอ่ยตอนนี้เออฉันกำลังรีบอยู่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยว่าคนกำลังรีบอยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้โหเจออีกแล้วอะไรมันมานอนตายอยู่บนถนนอีกแล้ววันนี้
นั่นน่ะสิฉันมากับแฟนของฉันอยู่ดีๆฉันก็นึกว่าท่อนไม้ที่ไหนได้มันไม่ใช่นี่นามันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมีหน้าตาสุดน่ากลัวมากๆเลย
เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองของพวกเราวันนี้โอ้โหฉันก็เจอเหมือนกันหนึ่งตัวมันอยู่ตรงทะเลอะมันนอนตายอยู่มันก็มีหน้าตาแบบนี้เลยอะไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรฉันกำลังจะไปแจ้งตำรวจแล้วก็มาเจอไอ้ตัวนี้อีกโอ้ยโคตรน่ากลัวไปเลยงั้นพวกเราช่วยกันไปแจ้งตำรวจเร็วว่ามีสัตว์ประหลาดแน่เลยมาบุกเมืองของพวกเราแล้วตอนนี้วันนี้มันวันอะไรวันนี้ ทำไมฉันหาเด็กๆไม่เจอเลยวันนี้ฉันยังไม่ได้กินเด็กๆเลยเด็กๆหายไปไหนหมดกันวะเดียไม่สนใจดินสอกันเลยเหรอจ๊ะเฮ้ยฉันหิวจังเลยเด็กๆไม่มีสักคนเลยวันนี้ฉันไปตามหากินเด็กให้ได้ดีกว่าอยู่ไหนกันนะ เอ๊ะเหมือนฉันจะได้กินมันอยู่แถวนี้เลยนี่นะ <laughs> อ้าวจริงด้วยในที่สุดฉันก็ได้เจอมนุษย์ฉันไม่เจอเด็กไม่เป็นไร แต่ว่าฉันเจอมนุษย์งานฉันขอเกณฑ์พวกมนุษย์เป็นอาหารเลยละกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะพวกเรา มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้มันมาอีกแล้วนะอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเฮ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่ามันเหมือนกับดินสอเลยแต่ทำไมดินสอมันมีหน้าตาแบบนั้นพวกเราหลบไปฉันจะจัดการมันเองฉันกำลังหิวพอดีเลยงั้นฉันขอกินพวกแกหน่อยละกัน
มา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 แล้ว
นี่แหละมาหนีไปหนีไป หลบไปที่ปลอดภัยฉันจะจัดการมันเอง มาสินี่แน่ แกต้องเจอพลังดินสอของฉันเอ้ยทำไมยิงไม่เข้าเลยวะเนี่ยยิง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 เฮ้ยใครมายิงฉันแกใช่ไหมนี่แน่ไม่ จะหนีไปไหน มานี่นี่
ไม่ช่วยด้วย
ใครใครคิดจะหนีแกจะหนีเหรอนี่แน่ไม่นะฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะหนีแล้วก็ฉันจะจับกินให้หมดเลยฮ่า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 เป็นไงล่ะ ไม่มีใครสามารถหนีฉันไปได้พ้นเนื้อของมนุษย์ช่างแสนอร่อยเหลือเกินฉันไปหากินเพิ่มดีกว่าฮ่าฮ่ายังไม่อิ่มเลย
โอ้ยทำไมเจ็บหลังจังเลยเออเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยว เอ๊ะที่นี่ที่ไหนเอ่ยว่าแล้วทำไมเจ็บหลังขนาดนี้พี่เจฟลีมานอนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับทุกคนโอ้ยสภาพบ้านเหรอเนี่ย ทำไมมันเหมือนกับบ้านร้างเลยนะครับเอ๊ะโอ้เดี๋ยวหน้าต่างก็ไม่มีนะครับโอ้ไม่นะพี่เจฟลีมานอนอยู่บ้านร้างโอ้ยลงไปยังไงเอ่ยทำไมมันมืดขนาดนี้ เฮ้โอ้โหมืดมากๆเลยนะครับ นี่คือสภาพบ้าน ดูแทบไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยว ลงไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยหาทางออกไม่เจอครับ บันไดอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะ บันได น่าจะอยู่ตรงนี้ อ่าเจอทางออกแล้วเย้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือสภาพบ้านที่พี่เจฟลีมานอนหลอดเนี่ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ มีจักรยานนี่นาจักรยานของใครเอ่ย งั้นพี่เจฟลีขอปั่นจักรยานไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเหมือนกันนะครับว่ามานอนที่ไหนไปทางไหนเอ่ยขอไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับปั่นจักรยานไปกัน โอ้โหอะไรวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนเอ่ย มีแต่ ตึกเต็มไปหมดเลยนะครับเฮ้ยทีเดียวตรงนี้คืออะไร เอ๊ะมันเหมือนกับเรือเลยนะครับทุกคน เอ๊ะจริงด้วยนะครับเรือของใครเอ่ยมาจอดอยู่ตรงนี้ครับ ขับได้ไหม อ่าขับได้นะครับแต่ว่าโอ้ยขับไม่ไปเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวนะตรงนี้มีโดรนด้วยนี่นา โดรนกำลังใช้งานเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนเล่นหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ว้าวตอนนี้พี่เจฟลีอยู่ไหนเอ่ย ขอบินไปฝั่งนี้ละกันนะครับทุกคน เอ๊ะ นี่คืออะไรเอ่ย มันเหมือนกับโกดังเลยนะครับอยู่ตรงนี้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคไปทางนี้ต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นี่นา แล้วก็เออเดี๋ยวอะไรเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวใครวะเนี่ย ทำไมมานอนตายตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีผู้คนมานอนตายแล้วก็นี่คือใครเอ่ย มันคือเจ้า ตุงตุงตุงนี่นาเอ้ย มันไม่ปีศาจตุงตุงตุงแล้วก็มีคนนอนตายอยู่ตรงโน้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นพี่เจฟลีขอปั่นจักรยานไปดูหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนมีใครรอดบ้างไหมเอ่ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเดี๋ยวชนชนชนโอ้อะไรวะเนี่ยขับจักรยาน ทำไมมันขับยากขนาดนี้โอเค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 รีบปั่นเลยนะครับทุกคนไปดูกันนะครับว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมมีเจ้าปีศาจตุงตุงตุงมานอนตายอยู่ตรงนี้ เอ๊ะแล้วก็ มีผู้คนด้วยนะครับเออเดี๋ยวสวัสดีครับมีใครยังรอดอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ สวัสดีครับ ดูเหมือนว่า มันไม่มีใครรอดเลยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ขอเก็บปืนเลยแล้วกันนะครับโอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอหนีออกจากตรงนี้ด่วนเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปแจ้งตำรวจกันครับทุกคนไปกันครับไปทางไหนเอ่ยเอ้ยจอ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 โอ้เดี๋ยวจักรยานทำไมปั่นยากขนาดนี้วะเนี่ยโอเคโอเคโอเค รีบหนีออกจากที่นี่ด่วนเลยนะครับ
เราเพจแจ้งด่วนเราเพจแจ้งด่วนเราเจอแล้วไอ้ปีศาจที่เราได้รับข่าวมาว่ามันมาบุกถล่มเมืองของเรามันมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับดินสอ พวกเราเตรียมพร้อมมันคือปีศาจพวกเราจะต้องจัดการมัน อ่าฉันเจอแล้วไอ้พวกมนุษย์อยู่ที่นี่นี่เองหาตัวยากเหลือเกินได้เวลาที่ฉันจะขอจับพวกแกกินเป็นอาหารละกันฉันกำลังหิวอยู่พอดีพวกแกจงมาเป็นอาหารของฉันซะ
สถานีตำรวจอยู่ไหนวะเนี่ยจะมาแจ้งตำรวจสักหน่อยนะครับเออเดี๋ยวตรงนี้มีรถตู้แล้วก็มีโดรนอีกแล้วนะครับเอ๊ะแต่ว่าเหมือนพี่เจฟลีเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงโน้นเลยนะครับใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะเหมือนกับพวกทหารเลยนะครับเดี๋ยวงั้นพี่เจฟลีขอบินโดรนเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ มีทหารเยอะเลยเออจริงด้วยพวกทหารพวกมันกำลังเตรียมความพร้อมอะไรเอ่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตตตกในนี้ปีปีศาจใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันคือเจ้าเพนซาหัวนี่นะ มันคือเจ้า ดินสอปีศาจ
ฮ่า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  พวกแกต้องมาเป็นอาหารของฉันฉันหิวฉันไม่ไหวแล้ว
โอ้มันมาแล้วเฮ้ย
พวกเรายิงบอลยิงบอลให้มันเข้าบอลนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพี่จะไปชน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 
มันมาแล้วพวกเรายิงบอลแล้วฮ่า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 นี่แน่ ยิงเข้ามาสิ ฉันไม่กลัวพวกแกทุกๆคนจะต้องเป็นอาหารของฉันฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยนี่ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยพวกเรามันใช้เท้าในการต่อสู้ยิงที่เท้าของมันฮ่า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 ยิงเข้ามาเลยเฮ้ยใครใครมันยิงนี่แน่ไอ้รถถังบ้าอะไรมันเนี่ยนี่ขวางทางเฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ยพวกเราช่วยกันยิงมันมันมันออกมาแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะดูดูเหมือนว่ามันกำลังมาครับทุกคนจริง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 
จริงจะหนีไปไหนมาดิ
เดี๋ยวมันมันก็ไปฝั่งนู้นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีทางไหนวะเนี่ยโอเคโอเครถตู้ขับได้ไหมเอ่ยอ่ารถตู้ขับได้ด้วยครับงั้นพี่เจฟลีขอหนีไปฝั่งนี้ละกันไปกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนฉันจะได้กินมนุษย์จะมีชีวิตอีกหนึ่งคนนี่นะอยู่ด้านหน้าเอ๊ะงั้นฉันไปดักรอกินมันอยู่ด้านหน้าดีกว่ามันไม่รอดแน่
เป็นรถที่ขับยากมากเลยนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวชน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 โอเคโอเคโอเคไปกันต่อครับไปทางไหนเอ่ยโอ้โห รถตู้อะไรวะเนี่ยขับโคตรยากนะครับเดี๋ยวตตตกนี้มันเหมือนจะเจออีกแล้วครับเดี๋ยวมีชีวิตอยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกแล้วครับนี่คือแก๊งของ Italian Brainrot นี่นะ แต่ว่ามันไม่มีชีวิตครับเฮ้ยเจ้าบาลาเลน่าคาปูชิน่าโอ้โห เป็นทางที่โคตรหลอนนะครับแสดงว่าทางนี้ไปไม่ได้งั้นจะต้องไปฝั่งนี้ครับทุกคนโอเคเออเดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ยอย่าบอกว่ารถพี่เจฟได้ยางแตกเฮ้ยรถ ยางระเบิดปะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเจออีกแล้วครับใครอีกวะเนี่ย เอ๊ะนี่มันคือเจ้าเพนกวินนี่นะโอ้โหขับไม่ไปแล้วครับตอนนี้โอ้ยไม่รถรถตู้โอ้ยสภาพไม่น่ารอดครับทุกคนโอเคโอเคโอเค รถยางระเบิดครับไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับทุกคน
อ่าจะหนีไปนะ
เออเดี๋ยวนะ มมมมมันอยู่ตรงนี้แล้ว
ฮ่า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 ในที่สุดฉันก็ได้เจอแก
เดี๋ยวยิงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายน้ำหนีแล้วว่ายน้ำหนีด่วนนะครับทุกคน เดี๋ยว
เฮ้ยพวกเรารีบๆขึ้นมาเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายจ๋าแล้วเจ้าดินสอกี่คน
ฮ่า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  มาดิจะมาเป็นหายของใจสารรีบๆขึ้นมาเร็วพวกเราช่วยกันยิงช่วยกันยิง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยิงไปไม่กันวะเนี่ย
พวกแกจะต้องตายดีนะ
ยิง
ไม่ยิงมันไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านด่วนเลย
เฮ้ยไม่นะไม่ฉันกลัวมาแล้วเฮ้ยมาดิฉันจะเกณฑ์แกไม่ไม่นะอย่าอย่าเข้ามา
โอ้ย ตอนนี้มันอยู่ข้างนอกแล้วนะครับจะหนีได้ไงครับเนี่ยจริงโอ้ย
เออฉันจะเข้าไปกินมันเออเออออกมาดิฉันหิวฉันขอกินหน่อยเจ้ามนุษย์เหลือแค่แกแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่ยิงไม่เข้าเลย
เฮ้ยมันไปหรือยังมันไปหรือยังวันนี้
มันยังไม่ไปหลบไปก่อน
เออจะกลัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบยังไงวะเนี่ยโอ้ ต้องไปทางไหนเอ่ย เดี๋ยวเอ๊ะนี่คือระเบิดนี่นะงั้นต้องเอาระเบิดจากการมาครับทุกคนงั้นพี่เจฟเลยขอเอาระเบิดจากการหน่อยแล้วกันนะครับเราจะต้องสละชีพแล้วนะครับทุกคนโอเคงั้นจะต้องเจอระเบิด
ออกมาเดี๋ยวนี้ฉันจะกินพวกแก
เอาระเบิดไปกินครับอ่าเอาระเบิดวางไว้ตรงนี้ฮึบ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 โอเคเออไม่ได้พี่เจฟนี่ละ
ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะต้องตาย
เออระเบิดระเบิดระเบิดจริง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 นี่นะจริง
ฮ่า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 พวกแกไม่รอดแน่พวกแกจะต้องตาย
เออช่วยด้วยระเบิดไม่ทำงานระเบิดโอ้ ไม่